Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในชุดที่สองในเรื่องของคำที่มีตัวสะกดกับการผันวรรณยุกต์นะคะ เมื่อหนูพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดในชุดที่สองในเรื่องของคำที่มีตัวสะกดกับการผันวรรณยุกต์นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาให้หนูทำอะไร มาดูตอนที่หนึ่งค่ะ ตอนที่หนึ่งคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนำคำตั้งต้นไปเติมข้างหน้าให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีคำที่ตรงกับภาพ และเขียนคำใต้ภาพให้สมบูรณ์นะคะ ให้หนูเนี่ยนำคำตั้งต้นตรงนี้ ให้หนูนำคำตั้งต้นนะคะ มาเติมตรงด้านหน้าว่าคำแต่ละคำนั้นเขาคือคำตั้งต้นของอันไหนนะคะ ข้อใดเนาะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้ คำนี้อ่านว่ากาง กาง สะกดแบบนี้ค่ะ กอางอกาง กางนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่ากิง กออิงอกิงนะคะ กิง คำนี้อ่านว่า อาน ออานออาน อานนะคะ ทีนี้หนูก็มาดูว่าคำแต่ละคำนั้นหนูควรจะเอาไปเติมตรงช่องไหนนะคะ คำว่ากลางเรามาใส่ตรงไหนลูก เอามาใส่ตรงนี้นะคะ คำตั้งต้นก่อนที่จะนำไปผันวรรณยุกต์เนาะ หนูก็นำคำนี้มาใส่เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ กลาง กอางอกลาง พอหนูเขียนเรียบร้อยหนูก็ทำเครื่องหมายเช็คถูกไว้ก่อนนะคะ กอางอกลาง อันนี้เสียงสามัญใช่ไหม กลาง ก่าง ก้าง หนูก็ดูว่าคำไหนที่เราจะนำมาเติมตรงนี้ อันนี้คำนี้อ่านว่าปลา คำไหนที่หนูจะนำมาเติมด้านหน้าของคำว่าปลา อันนี้คืออะไรลูก ก้างใช่ไหมคะ ก้างปลา คำไหนที่อ่านว่าก้างลูก คำนี้หนูก็นำคำนี้มาเติมตรงนี้นั่นเองนะคะ หนูก็ทำเครื่องหมายเช็คถูกไว้ก่อนนะคะ แล้วหนูค่อยระบายสีเนาะแบบนี้ค่ะ แบบนี้นั่นเองนะคะ พอหนูระบายสีนะลูก หนูอย่าระบายสีทับตัวอักษรนะคะ ให้เว้นช่องไว้เนาะ เว้นตรงที่เป็นตัวอักษรไว้นะคะ อย่าทับนะลูกนะ ต่อไปมาดูคำนี้บ้างค่ะ คำนี้เราจะเอาคำไหนมาใส่ลูก คำไหนคือคำตั้งต้น คือคำว่ากิงนะคะ กออิงอกิง หนูก็มาเติมตรงนี้ก่อน แล้วหนูก็มาดูว่าภาพนี้เราจะนำคำไหนมาเติม คำนี้อ่านว่าไม้เนาะ ไม้ อันนี้คือกิ่งไม้ คำไหนที่อ่านว่ากิ่ง หนูก็ลองมาผันนะคะ กิงอ่าไม้ตรีอ่านว่าอะไรเอ่ย ไม้ตรีอ่ะเรามาสะกดค่ะกออิงอกิง กริงไม้ตรีกิ้ง คำว่ากิ้งถูกต้องไหมลูกที่เราจะมาเติมไม่ใช่เราก็ทำเครื่องหมายกากบาทไว้ก่อนเนาะต่อไป ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะมาดูคำนี้คำนี้อ่านว่าอะไรเรามาสะกดไปด้วยกันค่ะกออิงอกิง กิงไม้เอกกิ่งกออิงอกิง กิงไม้เอกกิ่งอ่าคำนี้ถูกต้องไหมคะกิ่งไม้ถูกต้องหนูก็ทำเครื่องหมายเช็คถูกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยระบายสีแล้วก็มาเติมตรงนี้นะคะ มาดูคำสุดท้ายค่ะคำสุดท้ายนี้สะกดยังไงเรามาสะกดไปด้วยกันค่ะ กออิงอกิง กิงไม้จัตวากิ่ง กออิงอกิง กิงไม้จัตวากิ่งหรือหนูจะไล่เป็นแบบนี้ก็ได้นะกออิงอกิง กิง กิ่ง กิ้ง กิ้ง กิ่ง อยู่ไม้จัตวานั่นเองเนาะนิ้วก้อยนะคะ เอาละค่ะคำว่ากิ่งใช่ไหมลูกไม่ใช่หนูก็ทำเครื่องหมายกากบาทไว้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้เขียนไปแล้วหนูก็ทำเครื่องหมายเช็คถูกค่ะเหลือคำนี้ใช่ไหมคะคำตั้งต้นคำนี้หนูก็มาเติมเลยอ่านใช่ไหมพอหนูเติมเรียบร้อยแล้วหนูก็มาดูว่า เอ๊ะภาพนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะอันนี้อ่านว่าหนังสือหนังสือหนูมาหาว่าคำไหนที่จะมาคู่กับหนังสือออานออานคือคำตั้งต้นเราลองมาผันวรรณยุกต์กันค่ะ อ่ามาดูคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าอะไรมาสะกดไปกับครูนะคะลูก ออานออานอ่านไม่เอกอ่านออานออานอ่านไม่เอกอ่านเอ๊ะเอามาเติมตรงนี้ถูกไหมนะอ่านหนังสือถูกต้องไหมลูกถูกต้องเลยหนูก็ทำเครื่องหมายเช็คถูกไว้ก่อนแล้วหนูเดี๋ยวหนูค่อยมาระบายสีนะคะแล้วก็มาเติมตรงนี้นะลูกต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไร ออานออานอ่านต่อไปค่ะคำสุดท้าย ออานออานอ่านไม่โทอ่านออานออานอ่านไม่โทอ่านนะคะคำนี้อ่านว่าอ่านเนาะ สองคำนี้ไม่ใช่หนูก็ทำเครื่องหมายกากบาทไว้เลยคำที่ต้องมาเติมก็คือคำว่าอ่านนะคะหนูได้คำว่าอะไรบ้างคะลูกมีคำว่าก้างปลา กิ่งไม้ อ่านหนังสือนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูในตอนที่สองกันบ้างค่ะ ตอนที่สองเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนสร้างคำที่คล้องจองกับคำที่กำหนดให้ถูกต้อง และเลือกคำมาแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ให้หนูเนี่ยมาสร้างคำให้คล้องจองกับคำที่เขาตั้งต้น ตั้งต้นคือมีอะไรลูก คำคล้องจองต้องมีสระกับตัวสะกดเหมือนกันใช่ไหมคะ มีสระอิแล้วก็ตัวสะกดนอหนูนะ หนูมาสร้างว่าหนูจะนำคำอะไรนะคะ ครูมีคำว่าอะไรให้หนูบ้าง ครูมีคำว่า กิน กออินอกิน มีคำว่า บิน บออินอบิน หิน หออินอหิน แล้วหนูจะนำคำอะไรให้มาคล้องจองกับคำเหล่านี้ โดยที่มีสระอิกับนอหนูนะคะ หนูก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้นั่นเองนะคะ เปลี่ยนพยัญชนะต้นเท่านั้น หนูลองคิดดูนะคะว่าหนูจะนำคำอะไรมาเติมนะคะ ให้หนูสร้างไว้สองคำนะคะ แล้วหนูก็เลือกว่าจากคำข้างบนเนี้ย หนูจะนำคำอะไรมาหนึ่งคำ แล้วก็แต่งประโยคเนาะลูกเนาะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น คำที่ครูจะสร้างเพิ่มเติมก็คือคำนี้ค่ะ ครูจะสร้างคำว่า ดิน ครูจะนำดอเด็กมานะคะ ดิน ดออิ นอดิน นั่นเองเนาะ พอหนูสร้างคำที่คล้องจองกับคำเหล่านี้เสร็จเรียบร้อย หนูก็เลือกคำข้างบนเนี้ยลูกมาหนึ่งคำ แล้วก็แต่งประโยคนะคะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ พอหนูเขียนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไประบายสีนะลูก ระบายสีที่หนูทำเครื่องหมายเช็คถูกไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดในชุดที่สองในเรื่องของคำที่มีตัวสะกดกับการผันวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทำได้หรือเปล่านะอืมครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนเนี่ยทำได้แล้วก็ตั้งใจทำใช่ไหมลูก หนูอย่าลืมนะคะ พอหนูทำแบบฝึกหัดกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องเลยนะลูกนะ จะทำให้หนูเนี่ยอ่านได้เขียนคล่องนะคะ สู้ๆนะลูกครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย